สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ แถวต่อไป แถวต่อไปก็คือเรามาจบตรงตรงจุดเริ่มต้นเสร็จแล้วนะคะ โซ่สาม โซ่ขั้นกลางสองค่ะ เป็นห้านะคะ แล้วก็เว้นสองหลัก เว้นสองหลัก ทำเป็นช่องนะคะ โซ่สอง แล้วก็เว้นสองหลัก โซ่สอง เว้นสองหลักนะคะ เป็นช่องโปร่งนะคะ อ่า หกช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอได้หกช่อง เอ่อ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอได้หกช่องแล้วก็ทำเป็นทึบ ช่องทึบหนึ่งนะคะ สำหรับมุม สาม สี่ แล้วก็โซ่เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่ง ตรงแถวนี้นะคะ มีการแบบ ปรับ นะคะ ปรับได้นะคะ เพราะว่า เนาะ เรา เราไม่เน้นนะคะ ไม่เน้น เพราะว่า หมายถึงว่ามีการปรับเลื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า บางทีจำนวนหลักหรือว่าอะไรอาจจะไม่เท่ากันนะคะ เพื่อนๆปรับเอาได้นะคะ แบบถ้ามันให้มันตรงเป๊ะ มันจะ มันจะไม่ได้สักทีนะคะ ก็คือสามารถปรับได้นะคะ ก็คือแบบ อาจจะแบบ เพิ่มเป็นตรง ตรง ตรง มุมอะนะคะ ตรงมุมอะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงมุมอะเราสามารถ เพิ่มหลักลดหลักได้แบบ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปตรงอะนะคะ ไม่ต้องแบบตรงเป๊ะเลย มัน มัน มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะอ้วนทำมาสองดอกแล้วมันยัง ยังไม่ตรงเป๊ะเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอหกเสร็จแล้วก็ ทำทึบไว้หนึ่งนะคะ ตรงกลาง ก็คือสี่หลัก สี่หลัก แล้วก็ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ เว้นสองก็ทำไปอีกหกช่องเหมือนเดิม นะคะ หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยตรงตรงแบบนี้นะคะ ตรงมุมเห็นไหม อันเมื่อกี้ก็คือ มาแบบ มาแบบเต็มจัดเต็มนะคะ แต่อันนี้ก็คือเหลือแค่หลักเดียว แล้วก็ทำเพิ่มในในในมุมได้เลยนะคะ เป็นสี่หลักให้มันทึบ ก็คือสาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด เนี่ย ให้มันเป็นมุมเฉยๆนะคะ หนึ่ง สอง จริงๆคือที่อ้วนแกะมาก็คือเขาจะแบบเขาจะทำโซ่ ถ้าใครสามารถ ถ้าใครมีความสามารถที่แบบว่าให้มันลงตัวเป๊ะเลยได้ก็ คือ ตรงนี้อาจจะเป็นห้าหลักหรือหรืออย่างไรอ้วนก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าแต่อ้วนทำมาสองดอกคืออ้วนแกะมาแล้วมันได้แบบนี้ก็คือมาอะแดปเอาตรงนี้นะคะ มามาแบบ มาปรับเอาตรงนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือ คือเขาจะต้องมีอ่าเพิ่มมาสองอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลงหลักสอง เงี้ยนะคะ มันมันมันจะถูกต้องแต่ว่า ทีนี้คืออ้วนยังไม่แน่ใจว่าถ้าเราเพิ่มตรงนี้หลักหลักหลักตรงข้างล่างนะคะ เป็นเพิ่มเป็นห้าหลักอ่ะ มันจะลงตัวไหมหรือว่ายังไงนะคะ แต่พอดีมันปรับได้อ้วนก็เลยปรับนะคะ อ้วนก็เลยปรับเอาก็คือ ก็คือให้เพื่อนๆทำแบบนี้ไปจนครบนะคะ แถวนี้ก็คือทำแบบนี้นะคะ มุมแล้วก็โซ่เจ็ด แล้วก็ ช่องโปร่งหกนะคะ แล้วก็ทึบ แล้วก็นี่ก็หก แล้วก็มามุม ก็ทึบ ทำแบบนี้จนครบเลยค่ะ